เร็วเร็วเร็ว
ต้มเป็นผักให้แม่ชอบกิน
เร็ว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 
ใส่เกลือนิดๆต้มไปเปื่อย
ต้มถ้าต้มมันอร่อยกว่าเนาะ
จิ้มน้ำพริก
พอเกี่ยวข้าวแล้วจะมีปูนะแม่เนาะ
ฮะ
ปูนา
อื่นง่ายดีนะนั้น
ครับ ครับครับครับ
มานี้มานี่แหละเนาะคันสิว่าดีเนาะ
นี่มานี่มานี่ นี่มานี่มานี่มาเร็ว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  มา นี่มา
ครับอ่ะ กลับแล้วนะครับ รู้สึกมากประมาณนี้
ถูกลอตเตอรี่แน่ยา
เคยได้ซื้อมาจากเงียบเงียบเงียบก่อนเลยค่ะ ไปแล้วเด้อเดี๋ยวบอกพริกแล้ว